สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพบกับแม่กบพาจ้วดจ้ะมื้อนี้มื้อนี้แม่กบจะพาลุยสวนจ้ะสวนหลังบ้าน <laughs> สวนหลังบ้านจ้ะ อันมีต้นน่ะนั่นต้นลิ้นจี่ ลิ้นจี่น้อยคอยรักของแม่กบ อืมแสงแดดสะท้อนเนาะจ้ะเนาะบ่ค่อยเห็นแม่กบจะมาพามาซิมลิ้นจี่สดๆจากต้นจ้ะพี่น้องจ้า เบิ่ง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 พี่น้องเบิ่งหน่วยใหญ่บ่จ้าหน่วยใหญ่บ่หน่วยใหญ่บ่ ลิ้นจี่แม่กบหน่วยใหญ่บ่พุ่นน่ะอืม สดสดหวานหวานๆแต่ว่า บ่ทันได้สุกหลายอยู่นี่ ทันได้สุกหลาย เริ่มสุกเริ่มแดงจักหน่อย อยากซิม เดี๋ยวสิบ่ทัน <laughs> สิบ่ทันสมุน มีคนรอชิมเยอะมาก แต่ว่าแม่กบขอซิมสักหมากสองหมาก อืมพี่น้องจ้าเบิ่ง หน่วยใหญ่บ่หน่วยใหญ่บ่ อันนี้มันยังสุกบ่เต็มที่เด้อจ้ะ ยังสุกบ่เต็มที่ยังอัน ยังหน่วยแดงบ่นั่นมันเป็นอ่อนออกแดงอมชมพู เต็มที่มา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  มาเบิ่งอีก หมองอื่นก็เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ อยู่ใต้ต้นได้นี่ <laughs> คุณน่ะ นี่ อันนี้พวงนี้ดูสิ อือหือ อืมได้เนาะได้เนาะได้เนาะมุมนี่เนาะถ่ายเลย ถ่ายเลยถ่ายเลย เดี๋ยวจะแคปเดี๋ยวจะแคป นี่ อื้อหือพี่น้อง พวงใหญ่ขนาด พวงใหญ่พวงใหญ่พวงใหญ่ พวงใหญ่คักพวงใหญ่คัก แต่ว่าอัน เขามาซิมไปแล้วอู้นี่นี่นี่หมากนี่ เขามาซิมไปแล้ว นี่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  หมากนี่มีอยู่สามหน่วยเอายอจ้ะสามหน่วย อันนี้ก็บ่ทันได้แดงเต็มที่จ้ะออกอองตองสีชมพู อืมอยากซิมเลยเนาะ แต่ว่าอยากให้มันใหญ่กว่านี้จักหน่อย เดี๋ยวหาหมากแดงๆ หาหมากแดงๆที่แบบ พอได้ซิมจักหน่วยเนาะจ้ะเนาะ อืมอืมอืม เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ โอ้หนูมีมีหอดหางนกบ่นี่ มีหอดหางนกขึ้นมาอยู่ อยู่อยู่อัน สูงสูงพุ่นน่ะจ้ะ คือสิปีนขึ้นบ่ได้ดอก พุ่นน่ะบักสูง เพราะว่าแม่กบเคยอัน ปีนต้นไม้เหยียบงา งาอันนั้น งาผุ ตกลงมาเนี่ยจากแขนจง <laughs> โอ้บอกความลับเพิ่น แขนจงฮอดซุมื้อนี้พี่น้องจ๋าอยู่ตัวแขนบ่หักเนาะ พุ่นน่ะหน่วยใหญ่ๆพี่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  หน่วยใหญ่เป็นจุ่มเป็นจุ่มอื้อหือเอาปุ๋ยมาใส่แล้วจ้ะ ใส่ปุ๋ยหมากแล้ว ใส่ปุ๋ยหมากแล้วบัดนี้ถ้าซิมอยากซิม อยากซิมว่ามันจะเป็นรสชาติจั่งใดเห็นแล้ว เห็นแล้วเอาหน่วยนั่นดีกว่า เอาหน่วย เอาหน่วยนี้อึ๊บ <laughs> เบิ่ง โอ้โห เพียเพีย พวงนี้อื้อหือ แคปหน้าจอ พี่พี่น้องจ๋า พี่พี่มากพี่ พวงนี้ พวกนี้พวกนี้อือหือ เอามากนี่เอามากนี่เห็นแล้วเห็นแล้ว คุณน่ะปาดพวงไงบ่ พวงใหญ่มากพวงใหญ่มากพี่น้องเบิ่ง สะอ่อนเนาะ ว่าในแดงเนาะ ซิมหมากใดฮะ ซิมหมากนี่ดีกว่า โอ้มีแต่หน่วยอันสีชมพูแหม แต่หน่วยสีชมพู ปีนซะเนาะ แต่หน่วยสีชมพู ไปฟังพูดดีกว่า โอ้ โหแมงน้อยๆหลายๆ แมงน้อยๆ โอ้โห พี่พี่พี่ พี่พี่น้องเบิ้งเบิ้ง พี่ พุ่นน่ะดกว่าจ้ะ ซิมมันนี่ให้มันซิมอันนี้ซิมอันนี้ ซิมหมากนี่ ขอซิมหน่อยเด้อเห็นว่าก็ได้ นี่จ้ะ สิกินหน่วยนี่อืมเสร็จโจรสิกินหน่วยนี่อ้อมหารอบต้น อ้อมหาอ้อมทีบได้หน่วยนี้แล้วจะกินหน่วยนี้ <laughs> ซิมหน่วยนี้จ้ะพี่น้องจ๋ามา <laughs> กินหน่วยนี้เลย เด็ดสดๆเลยจ้ะ อืมพัวนี่ แต่ว่ามันบ่ได้แดงมันบ่ได้ทันได้สุกเต็มที่แต่ว่ามันกบอยากจะซิมให้เบิ่งจ้ะอยากจะมาซิม ลิ้นจี่บ้านเจ้าของอืมพี่น้องจ๋าเบิ่ง หน่วยใหญ่มากเลย ข้าสุกแห้งสิ มาจะมาซิมเบิ่ง มาซิมน้ำมะกบแล้วจ้ะ อืมอืออันยังสวมจักหน่อย อืม ส้ม ส้ม น้ำหวาน แต่ว่าก็หวานหวานนิดนึง รวมแล้วอร่อย แซ่บ มันสิหวานอีกอยู่มันก็มัก มันก็มักสุด รสชาติประมาณนี้จ้ะ อืม ในใหญ่เนาะ อืม แซ่บแซ่บแซ่บอืม อืม เฮ้ย พามาชมสวน แต่ถ้ามันแดงจักหน่อยนะพี่น้องเนาะมันยังเขียวอมชมพูอยู่ นะ ถ้าจักหน่อยโอ้ยหน่วยนี่คือแตก